เตือนแล้วนะสายกินแซ่บต้องห้ามพลาดกับร้านมุมแซ่บที่นี่คือศูนย์รวมความเปรี้ยวความจี๊ดและความสะใจ
เพราะ
ที่ร้านเขามีผลไม้ให้เลือกเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงเบา กระท้อน มะดัน พุทราดอง
ฝรั่ง
และที่เด็ดของร้านมุมแซ่บเลยคือตัวน้ำจิ้มค่ะ ที่มีให้เลือกถึง สาม แบบ
ไม่ว่าจะเป็น
กะปิหวานที่มีความหอมกะปิเนื้อแน่น หวานเค็มลงตัวสุดๆ น้ำปลาหวานที่หวานนำเค็มตามหอมกลิ่นกุ้งแห้งมากปลาจ่อมก็แซ่บไม่แพ้กันหวานเค็มกลมกล่อมเลย และที่ขาดไม่ได้เลยคือพริกเกลือสูตรเด็ดของร้านมุมแซ่บให้เลือกถึง
ที่มี
ห้า อย่าง ไม่ว่าจะเป็นเค็ม หวานปลาย่างรสดี
กะปิ
และบ๊วย อร่อยแซ่บทุกอย่างแน่นอน ยิ่งกินคู่กับผลไม้เปรี้ยวๆนะ บอกเลยเด็ดมาก เริ่มกันที่ตัวมะม่วงเบาค่ะ กินคู่กับตัวน้ำจิ้มตัดความเปรี้ยวได้พอดีเลยอันนี้เป็นกระท้อนเนื้อกรอบนอกนุ่มในราดด้วยกะปิหวานฉ่ำๆเข้ากันมาก
ส่วน
ของแบบนี้พูดอย่างเดียวไม่พอ ต้องลองเองถึงจะรู้ว่าแซ่บจริง ใครอยากลองต้องมาที่ร้านมุมแซ่บที่ไม่ได้แซ่บแค่ชื่อ ล็อก G สามสิบสอง ตลาด RNYARD โคราชเด้อ